ฝนตกแล้วพี่น้องหลังจากที่ฝนแบบตกมาประมาณ สิบมือ สิบมือจ้า เฮ้อ ไปแล้วไม่ฮอดเดือนแล้ว ร้านอาบน้ำฝนเพิ่นดีใจพี่น้องเลย ฝนตกเนาะหลังจากที่ฝนตกเพิง โอ้วันนี้แล้วค่อยจะได้กะตกแห้งอยู่แล้วเนี่ยพี่น้อง นี่ค่ะนะ
ได้ได้
ตกแห้งอยู่พี่น้องเอ้ยฝนตกรอบนี้คนมันคือสิดีใจเนาะเพราะว่า ใครก็อยากให้ฝนตกค่ะแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แห้งแล้งเนาะ หอดยามหายามหน้าแล้วแต่ว่าฝนบ่ตกค่ะนะ มื้อนี้ผัดฝนตกเนาะพี่น้องโอ้ดีใจขนาดเลยทุกคนเลยหลังจากที่หอนมาเป็นสิบมื้อพี่น้องเอ้ยฝนบ่ได้ตกนะเนาะ รอบ มาลินบ้านสาวคุณครูพี่น้องเอ้ย สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้อง
มาอยู่ที่มัน
คือเห็นเธอมาอยู่จากคุณครูหลี
คนดูคนดูคนดูเรือ
บรรยากาศ ธรรมชาติเขียวอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยหลังจากที่ฝนตกลงมาเมื่อวานนะคะฝนตกเมื่อวานนี่ประมาณห้าหกโมงแล้วก็หอดประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละแล้วก็หยุดพี่น้องแล้วก็มาสิบโมงแล้วเจียของเมื่ออยู่ฝนตกขึ้นนี่ล่ะ
แม่อยู่เมื่ออยู่
นั่นแหละ จะ มาสู่เพิ่นไปเมื่อนาพี่น้องไปเบิ่งงัว ยิ้มเลยลูกที่หลาซื้อหยัง
ด่าที่ฉันดี
หนูซื้อฉันนี่ค่ะ หนูอยู่กับน้าสาวแม่หนูไป
เนี่ย
ทำงานอยู่ไส
ก็เพื่ออยู่
แม่จะเฮ็ดงานอยู่ไสล่ะ ก็พอล่ะ พอพอทิศบ่ พอทิศเส้นดีไหนเฮ็ดงานอยู่ไส
แม่หนูตรงเท
อยู่กรุงเทพ หาเงินซื้อนมให้เส้นดีเนาะ พี่น้องมื้อนี้ก็สนายเป็นข่าวอยู่เลย โดยโดย อันเห็นข่าวอยู่เลยพี่น้องว่ามื้อนี้ฝนสิตก แบบว่ามีฝนประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มื้อนี้เนาะ ตอนนี้ทาคุณครูเลี้ยงอยู่ แต่ก็เพิ่นก็มีอิหยังก็ vivo บ่เนี่ย vivo นะ
พอไว้ค่ะ
อันนี้ vivo เพิ่นได้อพี่น้องกำลังสิขี่ออกไปเมื่อหน้า
ไป
อ้ายรถผู้บ่าวของมาแล้วอีกแล้วสาวลิงเขียนงัวพี่น้อง สาวคุณครูหลิงออกมาทุ่งนามาเคี่ยนงัวค่ะมันเพียงลิงงัวจะไปแล้ว
ปล่อยมัน
อ้าวปล่อยเลยป่ะเนี่ย
เออปล่อยปล่อยตลอด
ตัวนี้ปล่อยตลอดเพิ่นมา เคี่ยนงัวก็คือ ย้ายงัวจาก บอนที่ผูกไว้ย้ายไปผูกอีกวันหนึ่งกับพี่น้อง ตอนนี้มาหอหน้าแล้วเด้อ สาวคุณครูลิงกำลังจะทำการ เขียนงัวนะคะ ภาษาลาวเด้อพี่น้อง ภาษาไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นจังไดคือกันเนาะค่ะ ภาษาลาวก็คือ เขียนงัวย้ายงัวจั่งซี้นะ ย้ายงัวไปไสเดียง ย้ายงัวอีกบ่อนหนึ่งถ้าผูกไว้ก็ไปผูกอีกบ่อนหนึ่งบ่อนที่ แบบว่ามีหญ้าเขียวอิหยังซี้เนาะทุกคน ว้ายเพิ่นอื้อแล้วพี่น้อง อันนี้ลูกเพิ่นโม่ โม่เด้อพี่น้องงัวสลิงที่เพิ่นสิขาย ยายเพิ่นมารีวิวให้เบิ่ง เลี้ยงมาแล้วรีวิวงัวให้เบิ่งเด้อตอนสิขายน่ะเฮ้ย ตัวใด แล้วแล้วมาเนี่ย ว้ายทำไมง่ายจังเลย อ้าวนี่มันอยากกินน้ำบ่เลี้ยง โอ้อยากกินน้ำไว้แห้งนี้งัวเพิ่นน่ะพี่น้อง เอาคือว่าตักมาให้จ้ะ แล้วมันก็หิวมาให้แหละ คือซื้อประจักษ์จ้ะ มันกำลังสวยเหรอ
ไม่อยากกินน้ำแต่เช้าแล้ว
รีวิวให้ดูแหน่ค่ะ กับกับขายที่แหละเพชรคือแมงขาก็เดี๋ยวขายแหละ
เด้ตัวจะขายอยู่บ้านเฮือนเจ้านี่
อ้าวมันเป็นตัวนี้บ่
เออฝุ่นตัวฝุ่น
โอ้คนคิดว่าตัวนี้
ตัวนี้ตัวโค้งตัวนี้เป็นขางานดอง
โอ้ แสดงว่าตัวนี้บ่ได้ขายเลยพี่น้องเอาไว้ เอาไว้ <laughs>
เลี้ยงไว้ไว้ไว้งานแต่ง
เลี้ยงไว้งานดองเพิ่นปีสิมานี่แหละค่ะ หรือว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านี่แหละค่ะ
สองพันสามสิบ
บอก
เอาเอื้อยไปก่อนเลย
ตัวผู้ค่ะอันนี้นะคะ ช่วงนี้ก็เริ่มสิได้เลี้ยงงัวแบบผูกแล้วพี่น้องเพราะว่าเบิดหน้าแล้งแล้วเนาะ หอดยามไร่ยามนาแล้วหั้นนะว่าซั่นซะเนาะ ทุกคนดูไว้ดีๆนะ เนี่ย ตอนนี้ผมกำลัง ผูกไอ้เกินมาตอกลักงัว
ได้รักงัว
แมน
เรียบร้อย
แล้วก็มีเสือกเลยพี่น้องเด้อเลี้ยงงัวอยู่เมืองลาวนะ เขาบ่มีสวนเดี๋ยวถ้ามีสวนใหญ่ๆเขาก็ปล่อยไปเลยเนาะดิ้งเนาะ
อืม
แต่ว่านี่เขาบ่มี สวนเขาก็เสียตัวพุ่นได้ซะเฮ้ยเสียไปไปแม่ไปรีวิวเบิ่งแหน่ตัวสิขายนะ
โอ้ยไปสิซื้อแม่น มีบ่คนซื้อเนาะ
อยากขายอยากขายซื้อซอยเพิ่นแหน่เด้อ
ขายออก
ซื้อให้สดิ้งเลี้ยงให้ก็ได้พี่น้อง
เนาะ
ซื้อแล้วก็ให้เพิ่นเลี้ยงให้ หอดยามหยังมาเอาก็มาเอาแต่ว่าลูกมันน่ะเป็นของสดิ้งเด้อบัดนี้ งัวถืองัวงัวงัวเพียงเดียว
นี่แหละ
งัวแม่เด้อพี่น้อง บรรยากาศดีๆเนาะพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา งัวข่อยพูนอยู่ พอเขาเกิดเคียนอยู่พี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันเนาะจ้า เปลี่ยนกันเบิ่งเปลี่ยนกันเคียน นี่ไงงัวคุณครูหลิง
เด้
แม่นบ่มามื้อนั้นมาตัวนั้นดิ้งมาตัวผู้
ตัวนี้ ตัวนั้นเลี้ยงไว้ก่อน
โอ้นี่
นี่เหลือเอง
นี่ ตัวแม่บ่เฮ้ย
จ้าตัวแม่
อ่ะเดี๋ยวสิถ่ายแล้วปุ๊บให้เพียงนะ <laughs> เบิ่งหน้าดีกว่า
นี่ พี่อยู่ไหนงวดตัวนะ
พี่เท่าไหร่ล่ะ
สิบเอ็ดพัน
หมื่นหนึ่งพันพี่น้อง โอ้โหตัวแม่เด้อใหญ่เด้
มึงหูได้งวด
นี่แม่ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย
ถ้ากำลังได้ลูกสองเถื่อสามเถื่อนี่แหละ
เออเป็นอะไรเฮ้ยคือแบบอยากขายหั่นนะ
มันหลายโต
มันหลายตัวเลย
ขายเลยสิซื้อโตตัวใหม่มาเลี้ยงขายอยู่
นี่แหละงัวที่สลิงสิสาวคุณครูลิงสิขายเนาะหมื่นเอ็ดเด้อพี่น้อง กา งัวแบบ
งัวบ้านเฮานี่แหล้วมันบ่แม่น
งัวงัวหลานเนาะแม่นงัวพันธุ์
เออมันบ่แม่นงัวพันธุ์
พี่น้องเบิ่งอยู่
เขาฮ้องงัวหยังก็บ่รู้
ที่จริงแล้วคันขายไปนี่เขาก็อยากให้คนที่ซื้อคนซื้อไปเลี้ยงเลยเนาะ งัวเพิ่นก็งามอยู่เด้พี่น้องนี่พี่อยู่ในงัวสนามตี กระดูก
<laughs>
ก็ว่าได้ดิง โอ้
เฮ็ดแต่หางกะโหลกวะ
เอองัวข่อยน่ะเห็นแต่หางกระดูกงัวสลิงยังพี่เลยพี่น้อง
อันนี้ก็ ก็ ก็บ่พี่ปานใดก็ไคแหน่
นี่ดิ
ไคกว่าเก่าอยู่ไคกว่ายามปล่อยอยู่
ขายเป็นเงินเป็นอะไรเนี่ยคือแบบขายเป็นเงินไทยหั่นนะดิ อยู่บ้านเฮาเขาเจ้าก็เว้า
บ้านเราอั่นเขาเขาเจ้าซื้อเขาเจ้าซื้อแบบ ไล่เป็นเงินบาทนะแบบนี้
เออ
แต่ว่าส่วนหลายอั่นได้อันนี้เป็นเงินบาทแต่ว่าอยากให้เราเป็นเงินกีบเด้อบัดนี้
เออพ่อค้าแม่ค้าก็แล้วแต่เนาะ
อืม แบบว่าเขาเจ้าก็ไปขายต่อหั้นเดะ
อืม นี่เด้อพี่น้องเด้งัวสลิงน่ะ โตซ้ำกันเลยกับสลิงข่อยว่าเลย
ตามเลยบ่
พี่ซ้ำกับเจ้าของเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย
เด้ข้อยสิซื้องัวตัวนี้แหละนี่ นี่
งัวแพนี่งัวยายพา
นี่ค่ะ
สิขายตัวนี้มาซื้อตัวนี้นี่ ขายตัวนี้มาซื้อตัวนี้เพิ่นว่างัวป่าเพิ่นเอง มันหลายเด้พี่น้องเพิ่นก็อยากปล่อยออกเนาะ ผู้ใดมีพ่อค้าใจดีให้ราคางามๆก็ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทางลาวแล้วก็ทางไทยเนาะ ถามแบบคนอยู่ทางฝั่งไทยอยากได้อิหยังซี้นะ อยากซื้อไว้ให้คุณครูเลี้ยงต่อหรือว่าซื้อ
ซื้อซื้อให้ข้อยเลี้ยงก็ได้บ่ลูกมาให้ข้อยตัวหนึ่ง
<laughs> เนาะประมาณนั้นเด้อถ้าผู้ใดอยากได้พี่น้องเอ้ย ซื้อไปเลี้ยงเนาะ
เอ้าตื่นไปแล้วง่วงน่ะ
ใหญ่ๆ สนามซื้อน้ำอายหันช่วงหน้าแล้งนะ จอยกว่านี้พี่น้อง เพิ่นอยากได้เป็นหมื่นผู้ใด ว่าสนามตัวนั้นจอยจอยเนาะพี่ชายกะ เดือดร้อนเงินนั่นแหละเพิ่นก็จ้าวขายสนามสนามก็เลยซื้อเอา ต่อเพิ่นเพิ่นดอกหมื่นหนึ่งบ่ที่จริงแล้วสนามบ่อยากได้ดอก เพิ่นอยากขายให้เด้บัดงัวบัดคุณแม่เป็นคนเลี้ยงอยู่แล้วในแรงเฮาตัวนี้แฮงงามพี่น้อง แฮง <laughs> งัวตัวนี้ตัวนี้แฮงงามนะพี่น้องมึงเด้อ
โอ้เตมันลูกได้ปีละลูก
ป้าพี่น้องเอ้ยจะเบิ่งเด้อ
มันลูกได้ตัวนี้นะ
โค้ง
มันขาวเลย
ป้า งัวตัวนี้ยาวแฮงเดียวเลยพี่น้อง
ว่าตัวนี้จักปีวะมันหลายลูกเลยเด้
หลายลูกก็เด้อตัวนี้นะพี่น้องเอ้ย
หลายปีห้อง
บรรยากาศอยู่ตรงไฮ่ตรงนา คือสนามสื่อนะพี่น้องซื้อน้ำผีทรายเด้ ปีช่วงหน้าแล้งอะเพิ่นเพิ่นหลอนเงินเด้ดิ
เนี่ยถือไป
กองเพิ่นมาจ้าวให้ให้ข่อยเด้เป็นหมื่นผมว่าเขาน่ะบ่อยากซื้อ
ถือไป
คุณแม่อยากได้อ๋ออยากเอาเมียอยากเอาเมียไม่แหละ จอยก็งัวสลิงอีก ท่านไปสิซื้องัวแต่กองผาส่วนตอนนั้นนะซื้องัวสักคู่ลิงดีกว่าวันพี่พี่น้องเอ้ย เนาะ
ได้ถือหมวกไปค่ะ
บ่ได้ซื้อหรอกวันนี้เพราะว่ามันบ่มีบ่อนผูกพี่น้องยามพ้นได้เนาะ
ของพี่น้อง
เคียนจากมองหันมามองนี้พี่น้องมองที่แบบว่ามีหญ้านะ
เห็นไปเห็นไปข้างหลัง
โอ้เหยียบเลยเนาะ ระบบเหยียบก็มีแล้วพี่น้องมันอ่อนเราก็เหยียบเอาก็ได้รักงัวเป็นหยังเนาะถ้าเฮามันแข็งเราก็เอาไม้ตอกเนาะจ้ะ ฟรีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ก็งัวเพิ่นนี่ก็งัวเพิ่น งัวเพิ่นกับป่าเพิ่นแหละผู้จักว่าจักโตเลี้ยงในคอกเจ้าตอนนี้มีจักโตงัวนะ
จะกี่ตัวเลยติ๊กหัวยายพาจะตัวเลย
น่ะ
สองสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้า เก้าตัว
งัวไผเก่าล่ะ
งัวยายพางัวข่อยละสองตัว
งัวยายฟ้าเก่า
งัวยายพาประมาณ เจ็ดตัวแหละ
เออ แม่นบ่สองสี่
เอาคือตัวทางลูกมัน
เออ
ไล่ออกเรื่องงัวข่อยตัวนี้ตัวนั้น
อืม
โอ้งัวงาม
อืมงัวงัวเจ้ามีจักโตซะ
สองตัวนั้นดิ
ตัวใดเฮ้ยโอ้
ตัวดำๆนะกับตัวนี้
ตัวตัวตัวผู้ดำพี่น้องอะ
กับตัวนี้ลูกตัวนี้แหละ
โอ้ลูกตัวนี้เนาะ งัวตัวนี้มีสองตัวแต่ว่าตัวนั้นหันเลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ ทำดองเนาะ
<laughs> ไปเลยจะมาเอาเลยพี่น้องเอ้ย ต่อไปเสร็จแล้ว
เลี้ยงเลี้ยงไว้ทำดองอ๋อเลี้ยงเขาเอาไปก่อนหั้นนะเลี้ยงแห้งมันมีคนมาเอาเนาะ
ยังมีคนมาเอาเนาะให้มาเอาไปก่อนเลย
พี่น้องมึงอยู่บักม่วงโลรกรกรกแท้
จนบ่อยากเลยง่วงจ้ะ
เออบรรยากาศพี่น้องเอ้ยโอ้
เอาหน่อไม้ให้ตัดไปละ
ป่าเจ้าหันแหละ
ตัดไปหมดเลย
มะเพร้าหมู่บ้านนี่
น่ะ
ลูกม่วง หลังจากเคียนงัวแล้วเพิ่นจะขึ้นไปพักผ่อนอยู่บนเถียงนา
เวลาลงมาเกี่ยวเอาของเดิม
ลมบ่อยๆคือเก่าเด้อพี่น้อง บรรยากาศอยู่ข้างไร่ทุ่งนาเนาะ
โอ้ยยังมาขยับเรา
งัวสลิงตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องที่เพิ่นสิขายหั้นนะ เน้นนะคะสลิงต้องการขายด่วนอยู่บ่ ด่วนอยู่พี่น้องฮ้อนเงินเพิ่นว่า เพราะว่า
ทำงานอยู่ประเทศไทย
สิอ้าวอลีติความจริงที่ไม่รู้นะคะทุกคน เขาเรียกว่าสิขายงัวเพื่อสิเอาเงินน่ะ ไปจ้างค่ารถไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเด้อเพิ่นว่า หนีหนีก่อนว่าพี่น้องเอ้ยสิหนีมาประเทศลาวอยู่ลาวลำบากแรงเพิ่นว่า แม่นซั่นบ่แม่นเว้าหยอกบ่จัก เว้าแท้เด้อคันขายบ่ได้ก็บ่ได้ไปบ่ดิง คันขายได้ก็ได้ไปเด้อ พี่น้องตอนนี้เวลาประมาณสองโมง หรือว่าบ่ายสองกว่าๆแต่ว่าอากาศครึ้มๆเนาะพี่น้องคือฝนสิตกนี่แหละนี่ทุกคน ที่มองเห็นนี่คืองัวคุณครูลิงหมดเลยนะคะ แม่นบ่ล่ะบ่ดิงที่แน่เพิ่นงัวจะบ่เลยบ่นี่นะ นี่แหละพี่น้องแถวนี้แม่นงัวเพิ่นเบิดเนาะ โอเคเด้อคลิปนี้สนามสิขอจบคลิปแล้วก็ ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องมาคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบูบูบ๊ายบาย บูบูบ๊ายบายบ๊ายบาย บายเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาดีดีพี่น้องเอ้ย
โอเคเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็พามา ชมบรรยากาศเนาะจ้ะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านสนามเองพี่น้องเนาะบรรยากาศใกล้สิเข้าสู่ฤดูทำนาแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือรอท่าแต่ฝนตกลงมาพี่น้องเนาะกะก็ตกไปแล้วแต่ว่าบ่ทันหลายยาวเนาะจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องพามาเบิ่งสาวคุณครูลิง เลี้ยงงัวแบบผูกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ เพิ่นก็อยากขายงัวพี่น้องก็คือที่เรารีวิวไปนั่นแหละเนาะจ้างัวเพิ่นอยากขายตัวหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นมีงัวหลายตัวเลยพี่น้องเพิ่นก็อยากขายออกผู้ใดสนใจก็คอมเมนต์มาในคลิปวิดีโอได้เด้อเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาชมเบิ่งคลิปไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย